เครื่องนี้เป็นไปตามสัญญา วันนี้เราเอาสุด หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ วันนี้เราจะทดสอบ stream และเล่นภายในเครื่องเดียววันนี้ เล่นได้ไหมเล่นยังไงได้ไม่ได้ยังไงเดี๋ยวว่ากัน ซึ่งข้อดีของวันนี้เนี่ยเราจะใช้ CPU ที่เป็นตัวนี้มันคือ AMD สี่หกห้าศูนย์ จี ตัวนี้หก
ครับ
core สอง thread เราจะใช้ตัวนี้ในการที่จะยิง stream ตรงนี้นั่นเองนะครับโอเคไหมการ์ดจอแยก
อา
สี่ศูนย์ศูนย์ ก็ใช้เล่นเกมไปนั่นเองตัวนี้เลยนี่จะเป็น GeForce rtx สี่ศูนย์หกศูนย์ ตัว WindForce โอ ซี RAM แปด ตรงนี้นะครับ
ครับผม
ดังนั้นเนี่ยทุกอย่างเหมือนเดิมแต่ว่ามัน stream อยู่เนี่ยดิประเด็นนะครับ
นั่นน่ะสิ
นั่นน่ะสิครับไม่เชื่อใช่ไหมครับ
ครับผม
นี่
ครับ
stream อยู่จริงๆ setting ตรงนี้เห็นปะเนี่ย output ตรงเนี้ย Video Encoder มันจะเป็น AMD เอช สองหกห้า เป็น เอช อี วี ซี ใช้การ์ดจอ on CPU ในการ stream นั่นเองครับท่านผู้ชมครับ
จริงครับ
Rescale Output เป็น Full เอช ดี ครับ Bitrate แปดพัน ครับ Quality นะครับ
ครับ
เน้นคุณภาพเป็นหลักนั่นเองวัดใจไปเลยนะ
ครับ
เกมแรกนะ The Last of Us Part วันนะครับ
<chuckles>
Full เอช ดี Full เอช ดี ดี แอล เอส Balance ปรับ High ว่ะ
ปรับ High ด้วย
แต่ว่าถามว่ามันเกาะ หกสิบ เฟรมในเกาะ อันเนี้ยต้องพูดตรงๆว่า CPU ไม่ไหวนะแต่ว่ามันอยู่ในระดับแบบ
จริงครับ
frame rate ที่ยอมรับได้ในตรงนี้ดีกว่า เพราะว่า CPU ประมวลผลค่อนข้างหนักพอสมควร สังเกตดูดิ ถ้า CPU แรงกว่านี้จบเลย
ครับ
วาโลฮะ Full เอช ดีปรับสุด
ปรับสุดครับ
จบครับ เหมือนเดิม frame rate มันเคาะได้ประมาณสักเกือบสองร้อย เฟรมในงบ หมื่นเก้าพัน นี่ก็ไม่ได้แย่นะครับ อย่าลืมนะครับ ย้ำอีกรอบหนึ่งนี่คือ stream ไปด้วยนะ แค่นี้ก็จบแล้วหรือเปล่าครับ ต่อมาฮะ ถ้าเป็น พี ยู บี จี หรือว่า พับจี Full เอช ดี เป็นทุกอย่าง Very Low Vista Texture เป็น Ultra ครับ เกมไม่ผีเข้าผีออกจริงๆไอคิวกูสาระเลยอืมจริงๆบางทีแม่งก็เยอะบางทีแม่งก็น้อย
เออจริงครับ
ประมาณร้อยเฟรมแล้วกัน ผมตีต่ำให้แล้วกัน ห้าพันห้าร้อย จี ที
จะดีกว่านี้เยอะเลย
อันนี้โง่นะ อันนี้โง่นะ ค่าได้เหมือนกันคุณคิวครับ
ครับผม
ต่อไป FiveM ฮะ
ครับผม อา
Full เอช ดี
ครับ
on เอ็กซ์ ทูอุ๊ย
โอ้ โฮ
Very High ลื่นปรื๊ดเลยนะใน YouTube เนี่ย
ครับ
กระจายปะ Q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 
ทำไมเราไม่ใช่
รถมันทำไมตัวกูเป็นอย่างนั้นอ่ะ Q Q Q เนี่ยก็ร้อยเฟรมนะ ทุกอย่าง Very High หมดเลยนะ
ครับ นี่ปรับสวยสุดด้วยนะ
วิ่งไปได้ไม่ติด วิ่งไปได้นิดเดียวก็ถึงเราเสียดายไม่มีสเก็ตบอร์ดไม่ไม่ก็ไม่กระตุกนะไม่กระตุกเขาได้ดูไม่กระตุกนะครับ ก็โอเค ตรงนี้ในในมุมในมุมตรงนี้เนี่ย ถ้าจะ FiveM เนี่ยมันไม่ได้แย่ ถ้าเป็น ไอ สาม มีอาการนะอันนี้แม่งแบบเออ แม่งก็พอแม่งรอดอะโอเคไหมดูดิ
อืม
เนี่ยเอา
คนเยอะ ๆ โอ๊ย
ใช่ เออ
โอเค
เนี่ยไม่ได้แย่เลยอ่ะ
แล้วลอง อืม
ต่อไป Call of ครับ
ครับ
Full เอช ดี ครับ Extreme นะ
อา
เดี๋ยว balance นะ
อา
Frame Generation นะอุ้ย้
โอ
โว้ย เนี่ยดูดิ
ครับ
แม่งโคตรแรงโห Full เอช ดี แม่งกดไปร้อยแปดห
โอ้โหู โคตรแรง
หูกูลู่เลยหูกูตั้งเลยเนี่ย
ครับ
ต่อมาน่าจะเป็นไอ Hell Kitchen เอ้ย Hell Never ทู
เฮ้ ย
<laughs> กราฟิกครับ Ultra แบบสุดนะ
โอ้
Full เอช ดี Balance นะ render เป็น balance ก่อนนะ เล่นได้เฉยเลยนะไอคิว
ครับผมพอลงมาก็เจอเลยนี่
มึงดูดิ ลงมาเจอแมลงสาบโอ้โห
โอ้ยโอ้ย
โอ้โห
โอ้ย ลงมาตายเลยนะครับ
โอ้แม่งเอ้ย ถ้าใครอยากปรับต่ำกว่านี้ก็อาจจะปรับเป็น medium ปรับเป็นอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่าก็จะเรื่องกว่านี้เยอะ
โอ้ช่างมันเถอะไอเนี่ยหก
คือแมป
หกสิบสองหกหกหกสิบสองเฟรมหกสิบสามเฟรมเล่นได้แล้ว อ่ะ ต่อมาครับ
ฟอร์ซ่าครับ
Forza Horizon ห้า ครับ Full เอช ดี เปิด frame gen Ultra
อันต้า
จบแม่งแรงนะ อันนี้คือแรงมากนะท่านผู้ชม
จริงครับ
แล้วแบบ แล้วแบบภาพ stream เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะ ผม setup เป็น
อืม
Quality เอช สองหกห้านะใช้การ์ดจอ
ครับ
stream นะ
ครับ
จบ
ชัดอยู่แล้ว
Power ปรับภาพอะไรอะ Epic พลังดิบ
ครับผม
ปรับสุดใช้ได้ครับ
อืมโอ้นิดเดียวเอง
เก้าห้า เก้าเอ็ด เก้าสี่ เก้าหก ไม่ได้แย่
ครับผมครับ
เก้าสิบ เฟรม ร้อย เฟรมตรงนี้ ไม่ได้แย่เลย
อืม
นะครับ นี่คือ Power เล่นได้เหมือนกัน ถ้าคุณต้องการเล่นและ stream เอาปิดท้ายไปเลย ถ้า Cyberpunk เล่นได้เกมอื่นเล่นได้จบเลย Full เอช ดี ครับ เดีย balance ครับ frame gen ครับ เห็นปะ Ray Tracing Psycho นะ
ครับผม
ปรับภาพนะไอคิวดูดิสุด
อ่า
โอ้โห
เป็นร้อยเลยเหรอ
โอ้โห โอ้โห
เฮ้ย
จบแล้วฮะท่านผู้ชมครับ หนึ่งร้อยเก้า เฟรม ตรงนี้ หนึ่งร้อยสี่ เฟรม แล้วมันจบจริงๆครับ นี่คือไซโอ้โหแม่งชนกูไม่เอาทรงสักบาทเลย
เออโอ้ รถตรงนี้ก็ไป
เราจะใช้ CPU ที่เป็นตัวนี้ มันคือ AMD สี่หกห้าศูนย์ จี ตัวนี้ หก core สอง
ครับผม
thread เราจะใช้ตัวนี้ในการที่จะยิง stream ตรงนี้นั่นเองนะครับ
อ่า
โอเคไหมการ์ดจอครับจะเป็น GeForce rtx สี่ศูนย์หกศูนย์ ตัว WindForce โอ ซี RAM แปด ตรงนี้นะครับ
ครับผม
ตัวนี้เลย นี่นะครับ
อ่า
ที่เหลือก็ปกตินะ ASRock เอ ห้าสองศูนย์ เอ็ม เอช วี เอส เนี่ยปกตินะครับ RAM สิบหก กิกก็ปกตินั่นเอง RAM สิบหก กิกภาษาสองร้อย ปกตินะครับ แล้วก็ Storage ตัวนี้ สองร้อยห้าสิบหก กิกก็ปกติ อันนี้สามารถที่จะอัปเกรดเพิ่มเติมได้ ใครอยากอัปเกรดเพิ่มเติมก็ข้อความที่ Facebook Fanpage iHAVECPU แล้วกันนะครับ
ครับผม
แล้ว Power Supply เนี่ย ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ พัทบอลตัวเมื่อวานนั่นแหละนะครับ CPU ครับ
เพียงพอเชื่ออ่ะ ครับ
AMD Ryzen ห้า Pro สี่หกห้าศูนย์ จี หก Core สิบสอง Thread Turbo สี่จุดสาม Mainboard ASRock เอ ห้าสองศูนย์ เอ็ม เอช วี เอส ครับ Memory สิบหก กิก ดี ดี อาร์ โฟร์ ภาษา พันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ ครับ กราฟิกเป็น NVIDIA GeForce rtx สี่ศูนย์หกศูนย์ ครับดังนั้นเนี่ย
อ่า
ผมจะบอกทุกคนว่ามันเป็นตัวเลือกที่ใช้ในการ stream เหมาะสำหรับ คือเอาตรงๆนะ ถ้าถามผมนะ งบ สอง ไม่เกิน สองหมื่น เนี่ยพี่เปา เครื่องไหนแม่ง stream ได้ดีที่สุดตัวนี้ ดีที่สุดคือในงบประมาณคือตัวนี้ก็นี่ไงครับผม แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าที่ลาไปก่อนครับ
อ่า
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
กูไปตีก่อนแล้วกูไปตีก่อนกูไปตีก่อนเจอกันบ๊ายบาย